อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ลองตำเบิ่งเด้อจ้ะ หอยนางรม ตำแซ่บ ผักสลัดจ้ะ หวานหวานพี่น้องเอ้ย หวานแซ่บ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเมียหรั่งพาแซ่บจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ทิพย์กับพาทุกคนมาแซ่บกับเมนู ตำ หอยนางรมจ้ะพี่น้องจ้าตำหอยนางรมนะจ๊ะเนาะผักกับมายกสวนเลยพี่น้องมี ผักแพรผักอีตู ผักตุรกีแล้วก็สลัด ผักกาดหินจ้ะพี่น้องจ้า แรดิ มาแซ่บๆนำกันกับทิพย์จ้ะพี่น้องจ้า ตำหอยนางรมเป็นตัวโตแบบนี้เลยพี่น้องเอ้ย มาเด้อแซ่บๆนำกัน ขนมจีนพร้อมเด้อจ้ะ ผักกาดหิน หอยนางรมจะเป็นงมมาแหละพี่น้องเอ้ย งมเองเด้อจ้ะ ฟรีจ้ะ ผักตุรกี อืม แซ่บเด้อพี่น้องเอ้ย ลองตำเบิ่งเด้อจ้ะ หอยนางรม ตำแซ่บ ผักสลัดจ้ะ หวานหวานพี่น้องเอ้ย หวานแซ่บ อืม ผักแพรว แซ่บ หวานกรอบพี่น้อง สลัด อืมผักชี ผักชีอัน หอมหอมพี่น้อง หอม แซ่บ ผักอีตู สดๆจากสวนแซ่บ หอยนางรมมันสะดุ้งน้ำร้อนเด้อพี่น้องเด้อนี่จ้ะ บ่แม่นหอยดิบเด้อจ้ะ ทิพย์สะดุ้งน้ำร้อนมาแล้วทิพย์ก็อัน เอามาตำ แซ่บค่ะพี่น้อง หอยนางรม ตำหอยนางรม อืม ผักตุ ผักตุรกีหวานกรอบ อืม อืมอิ่มเลยจ้ะพี่น้องจ๋ากินได้ส่ำนี้ล่ะทิป ขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะพี่น้องจ๋า